สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกกับป๋าเขิ่งเซิ้งแซบนะครับ มามื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งข้างบ้านผม เด็กน้อยมันสิแล่นว่าวกันครับ เป็นตาขึ้นบ่หำ บ่มีสนูนำนะ บ่ได้ใส่สนู ใส่แต่ว่าว หางมันนี่ต้องดึงแบบไหน เขาเอิ้นว่าวอีหยังนี่ ฮะ ตัวนี้เขาเอิ้นว่าวหยัง
ว่าวอีลูก
ว่าวอีลูก สามารถเอิ้นว่าวอีลูก เอ้า ย่างหางมันไปทางไหน หางตัวนี้มันติดกันอยู่ แก้บ่ เด็กน้อยบ้านดงครับ เด็กน้อยในหมู่บ้านผมนี่เลย มันสิมาแล่นว่าว <laughs> สิมาซ้อมเบิ่งว่ามันสิแล่นขึ้นบ่ ปกติมันแล่นขึ้นบ่หำ
ฮะ
ปกติมึงแล่นขึ้น มันขึ้นบ่
มีคนให้มายังบ่เคยแล่นอยู่
<laughs> เขาให้มาบ่เคยแล่นจักเทื่ออยู่ ตายขึ้นบ่น้อบาดนี้
ย่างไป ย่างไป
ย่างไป เอา
ไปแล่นพุ่น ไป พุ่น ข้างพุ่นอะ ข้างพุ่นไปน่ะ เออ แล้วก็แล่นไปพุ่น
แล่นไปทางไหน แล่นไปทาง โอ้ แล่นไปทางเวนตีนพุ่น อันนี้หางขาดแล้วเนี่ย เอาหางไปต่ออีกแล้ว เอาหางมัด โอ้ย มันของ เอามึงดึงไป เดี๋ยวกูจะไปกดหม่องของให้ ของต่อเฟือง เอาไป ดึงไป ต่อหางไหม หางขาดมันสิบ่ขึ้นนะ <laughs> เบิ่งเด็กน้อยแล่นว่าวกับประเพณี ไป คือบ่ผูกเชือก ไป ผูกเชือกผูกเนียนๆ เด้อ มันสิหลุดบ่ล่ะ <laughs> ตรงไหน ตรงไหน เอาตรงนั้นติ พบกับไอ้หนุ่มลิเวอร์พูลนะฮะ ใส่เสื้อลิเวอร์พูลอย่างเท่เลยเว้ย แล่นว่าว <laughs> มาดีๆ เด้อ มันสิหลุด มาชกมวยนั่นแหละ จะแก้มันจะแก้ไง หลุดบ่ ดึงเบิ่ง เออ เออ ดึงแน่นๆ ไป ไป
พูด พูดเลย
มันนี่ย่างไปเรื่อยๆ หันให้มันถืกข้างเลยแม่ว่าวนั่น หันทางพุ่นไป เออ เออ จับทางนี้ เออ <laughs> ยืนหันหลังให้หนทางแม่นบ่ ฮะ ให้คนปล่อยว่าวนี่แหม ยังเสือกไปเรื่อยๆ เอออกเอ ลูกน้องแล่นนำก้นครับนี่ แตกสวดสวดอยู่ นั่งลง นั่งลง เขาสิแล่นว่าว ทุ่งนาบ้านเฮาครับ ทุ่งนา กุดขาคิม ว้าย ย่างนำก้นมากับบ่ทัน <laughs> กี่ออก กี่ออก อันที่สิยืนอยู่มุมนี่แม่นบ่ เวลาสิปล่อยวาว หมอหนึ่งก็สิถือเสือกย่างไปทางพุ้นล่ะครับ พู้นเสื้อแดงๆ ลิเวอร์พูลพุ้น ถือเสือกย่างไปล่ะ เอาปล่อยแล้ว เอาขึ้นแล้ว ใส่ละวาวมัน ตก <laughs> บ่ขึ้นเลย <laughs> วาวบ่ขึ้น ใส่ละคนเก็บวาว ปล่อยไหม ปล่อยไหม ไปตั้งขึ้น ปล่อยไหม ขึ้นทางกันแท้ เอ๊ะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งวาวเร็ว เอา ปล่อย ปล่อยแล้ว เอา ไปแล้ว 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 งำ <laughs> ตกอีก หมอแลนกันนั่งด้วยกันแท้โคโลครับ ตก หมอแลนกันล้มด้วยกันแท้คือกัน ปล่อยไหม ขึ้นมาเนาะ วาวกูว่านี่มืดมือนี่ ขึ้นมา ขึ้นมา เอาปล่อยแล้ว อีกรอบนึงแล้วครับ ไปแล้ว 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 เอาขึ้น เอา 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 ขึ้น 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 เอา วิว วิว โอ้ เจอซ้ายเจอขวา จัง โอ้ ย่างนำบ่ทันครับ มันไกลโพด ชีวิตของเด็กบ้านนอกเนาะครับ มาแล่นว่าวยามแลงๆ ช่วงนี้ประมาณ 5 โมงกว่าๆ ครับ ลมวอนๆ หนาวครับ พื้นที่เมืองกุดขาคีม เมืองรัตนะนี่หนาว หนาวแฮงช่วงนี้ ผมก็หนาวคือกันเด้นี่ มาเบิ่งเด็กน้อยแล่นว่าวนี่ <laughs> ขึ้นบ่ละหำ พู้น <laughs> สงสัยสิเบิ่งส่ำนี้แล้วเนาะครับเนาะ ให้มันขึ้นแล้วค่อยเบิ่งใหม่ <laughs> แล่นนำก้นเด็กน้อยบ่ไหวแล้วครับ เมื่อย แต่มันปล่อยอีก เอา มันปล่อยอีกแล้วครับ มันปล่อยอีกแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นไปสูงของมันอยู่บังนี่ เอา เอา เวิร์ด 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 ต่ำ โอ้ย เกือบต่ำ ตุ้ม <laughs> ลงคือเก่าครับ <laughs> ลุ้นบ่ไหวครับ เมื่อย ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์ กดไลค์นำเลยครับ อันนี้ทุ่งนาบ้านข้างบ้านผมครับ ถนนหนทาง ทางพุ้นก็เป็นรถดำ ขน เขาเอาขนขี้ดินหน้านาเขาขึ้นครับ เขาจะเฮ็ดนาให้มันโล่งลง เขาจะเฮ็ดนาปัง นี่ มานี่ ทางนี้ อันนั้นคือตะวันจะตกดินครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามครับ อันนี้ลูกน้องผมแล่นนำก้น พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ